คุณผู้ชมครับเหลือเวลาเพียงแค่ 2 วันนะครับฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ 3 จะเริ่มต้นขึ้นซึ่งวันศุกร์นี้ครับสโมสรเมืองทองของเราจะบุกเยือนระยอง FC ณ สนามกีฬากลางจังหวัดระยองนะครับแข่งขันกันช่วงเวลา 19 นาฬิกาตรงครับ สัปดาห์นี้เมืองทองแข่งเร็วกว่าคู่อื่นๆนะฮะเราจะลงสนามกันในวันศุกร์นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับสโมสรเมืองทองก็จะเดินทางไปจังหวัดระยองเพื่อไปฝึกซ้อมกันที่นู่นนะฮะและนี่ก็คือภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมช่วงเช้าที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมครับ แทบจะเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับที่เราเห็นโค้ชจีโน่พาลูกทีมฝึกซ้อมช่วง 9 โมงเช้าหรือ 10 โมงเช้านะฮะ แล้วก็นักเตะหลายต่อหลายคนก็เริ่มปรับตัวกับการฝึกซ้อมช่วงเช้าได้เป็นอย่างดีแล้วครับ แน่นอนครับหลายต่อหลายคนมองว่าการเจอระยอง FC ไม่น่าจะใช่เกมง่ายของสโมสรเมืองทองถึงแม้ว่าเขาจะเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่เวทีไทยลีกนะครับแต่เมืองทองก็เจอทีมน้องใหม่มาแล้วในนัดแรกในเกมบุกเยือนสวัสดิ์แคทก็แพ้มานะฮะนัดนี้เราต้องไปเล่นที่บ้านของระยอง FC ซึ่งนัดที่แล้วพวกเขาเพิ่งจะเอาชนะทีม BG ประทุมทีมเต็งแชมป์ไทยลีกณ BG Stadium ไปได้1-0นะครับนั่นแสดงให้เห็นถึงระเบียบวินัยในเรื่องของเกมรับระเบียบวินัยในการลงสนามเล่นได้ตามแท็กติกที่ทางสตาฟโค้ชของทีมระยองวางเอาไว้ได้เป็นอย่างดีแล้วครับ และเกมแรกที่เขาเล่นที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยองเนี่ยเกือบจะชนะทีมการท่าเรือนะครับถ้าไม่มา แผ่วในช่วงท้ายโดนประตูตีเสมอ 1-1 ในช่วงท้ายเกมแล้วก็โหมเจ้าประตูชัยก็กลายเป็นว่าไปเข้าทางทีมการท่าเรือถ้าเล่นแบบรัดกุมเหมือนเกมนัดแรกเนี่ยก็น่าจะเป็นเกมยากของสโมสรเมืองทองพอสมควรในการบุกเยือนระยอง FC ครับ ซึ่งเกมการแข่งขันในวันศุกร์นี้นะครับทางสโมสรเมืองทองจะนำรถโมบายไปจำหน่ายเสื้อแข่งขันคอลเลกชันใหม่ ของสโมสรเมืองทองณจังหวัดระยองกันเลยนะครับซึ่ง วีคนี้มีเสื้อทีมเหย้าทีมเยือนไปขายครบเลยล่ะครับก็ใครที่เป็นแฟนคลับสโมสรเมืองทองที่อยู่ละแวกใกล้เคียงจังหวัดระยองยังไม่ได้จับจองเสื้อคอลเลกชันใหม่ของสโมสรเมืองทองก็สามารถไปจับจองกันได้นะครับในวันศุกร์ที่ถึงนี้แน่นอนว่าแข่งขันกันในวันศุกร์นะครับกองเชียร์จากกรุงเทพมหานครน่าจะเดินทางตามให้กำลังใจยากพอสมควรนะฮะหลายคนติดภารกิจในเรื่องของการทำงานเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากถึงแฟนคลับเมืองทองที่เป็นชาวจังหวัดระยองหรือจังหวัดใกล้เคียงจังหวัดระยองเนี่ยอย่าลืมตามมา support ตามให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเราด้วยนะครับเพราะเกมนี้ก็ต้องบอกว่ายากพอสมควรแล้วครับสำหรับสโมสรเมืองทองแต่แน่นอนทุกเกมในไทยลีกเนี่ยเป็นเกมยากทั้งหมดนะครับเราก็ต้องพยายามมีสมาธิและก็ต้องมีความพร้อมในเรื่องของความฟิตเรื่องของแท็กติกต่างๆที่จะไปเจอกับทีมเจ้าบ้านในวันศุกร์ที่ถึงนี้นั่นเองเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายให้คุณผู้ชมชมภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของขุนพลกิเลนผยอง Muangthong United ในช่วง 9 โมงเช้าที่ธนโดมสเตเดียม ให้ชมกันนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในวันศุกร์นี้นะฮะที่จังหวัดระยองครับ